สวัสดีครับผมบาสเทพบอลนะครับสวัสดีค่ำคืนวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันด้วยนะครับค่ำคืนวันนี้ครับผมจัดมาให้กับสำหรับสามทีมที่เอาไปแยกเน้นใส่หนักมาแก้ตัวให้กับเมื่อวานเมื่อวานนี้ต้องขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี ทั้งหน้าช่องและในครอบครัวของเราด้วยครับที่ผลงานไม่มาตามนัดสักทีมเลยถือว่าขมปี๋จริงๆนะครับเมื่อวานนี้ยอมรับเลยต้องขอโทษอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจัดมาให้สำหรับทีมแก้ตัวนะครับมาแก้ตัวทบต้นทบดอกให้อย่างแน่นอนสำหรับสามทีมที่ผมเลือกมาในวันนี้นะครับก่อนจะไปนะครับขอฝากกันไว้ก่อนเลยนะครับกับครอบครัวของผมบาสเทพบอลนะครับถึงผลงานที่วางไว้ให้ขมปีแต่ในครอบครัวนะครับตลาดสดเรายังสดชื่นกันเสมอ นะครับก็ยินดีต้อนรับพี่ๆสมาชิกใหม่ทุกๆท่านครับพิมพ์เข้ามาได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับที่สำคัญมากกว่านั้นครับสปอนเซอร์ที่ผมประจำการอยู่นั้นครับมั่นคงและปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมรับประกันความชัวร์เลยนะครับไม่มีที่ไหนแน่นอนมีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ปลอดภัยและมั่นคงนะครับวันนี้สามทีมที่จัดมาให้นะครับเป็นทีมไหนบ้างนั้นนะครับรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้ก็ไปกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียครับเป็นฟุตบอลรายการซุปเปอร์โคปาอิตาเลียครับเตะที่ซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นนัดรองชนะเลิศนะครับเป็นคู่ที่สองนะครับยูเวนตุสครับจะเจอกับ เอ ซี มิลานนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองยูเว่ได้เปรียบอยู่เหลื่อมนิดๆครับบังคับชนะเท่านั้นนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮครับเสมอคือหูแหว่งนะครับเคยเจอกันมาในหนล่าสุดครับสองแมตช์ที่เจอกันมาล่าสุดเลยเป็นเสมอกันศูนย์ประตูศูนย์ครับทั้งบ้านยูเว่และ เอ ซี มิลานนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างยูเวนตุสครับเอาชนะคู่แข่งสามเกมเสมอสองเกมไม่แพ้ใครนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีอยู่พอสมควรนะครับเช่นเดียวกับ เอ ซี มิลานครับในห้านัดหลังพวกเขาก็ชนะสองครับเสมอสองแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมครับก็ถือว่าฟอร์มสูสีคู่คี่กันนะครับสำหรับคู่นี้ครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับอย่างมาลายยูเวนตุสครับวันนี้ของเตโก้มอตต้าก็จะไม่มีนะครับอย่างฮวนคาเบลนะครับแล้วก็มีลิกนะครับแล้วก็เบแมร์สามตัวที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามครับส่วนทั้งฝั่งของปีศาจแดงดำ เอ ซี มิลานครับของกุนซือคนใหม่อย่างเซโจคอนไซเซาครับวันนี้เข้ามาคุมทีมนะครับก็จะขาดนะครับขาดเยอะเหมือนกันอย่างอย่างเฟรอนซี่ครับโอคาฟอร์ครับรูเบนลอฟตัสชีครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับนอกนั้นกุนซือคนใหม่ก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามในค่ำคืนวันนี้ครับวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันครับผมอยากให้มองทางด้านของ เอ ซี มิลานนะครับผมคิดว่าเป็นบอลรอบรองชนะเลิศผมคิดว่า เอ ซี มิลานสู้ได้ครับถึงตัวเจ็บมีนะครับแต่ศักยภาพทีมไม่เป็นรองทางด้านของยูเว่นะครับและเปลี่ยนกุนซือใหม่ด้วยวันนี้พวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยบางทีเผลอๆอาจจะชนะด้วยซ้ำไปครับวันนี้เลือกเชียร์ เอ ซี มิลานครับ คู่ที่สองนะครับก็ข้ามฟากมาที่คู่ใหญ่ครับเป็นลาลิก้าของสเปนครับบาเลนเซียครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดครับก่อนเกมบาเลนเซียอันดับที่สิบเก้าของตารางครับส่วนเรอัลมาดริดอันดับที่สองของตารางในลาลิก้าณตอนนี้ครับคู่นี้คิกออฟกันเวลาตีสามตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองมาดริดบุกมาได้เปรียบค่อนข้างเยอะครับบังคับชนะถึงสองประตูขึ้นไปครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮนะครับประตูเดียวหูแหว่งนะครับสำหรับเรอัลมาดริดในคืนนี้นะครับคู่นี้เคยเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นบาเลนเซียเปิดบ้านเสมอกับมาดริดมาสองประตูต่อสองครับส่วนผลงานห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างเจ้าบ้านบาเลนเซียครับไม่ดีเลยห้านัดหลังชนะคู่แข่งแค่เกมเดียวก็เสมอสองแพ้สองเกมครับส่วนเรอัลมาดริดครับห้านัดหลังนะครับพวกเขาชนะสี่เกมเสมอหนึ่งเกมไม่แพ้ใครฟอร์มดีกว่ากันเยอะนะครับความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับอย่าง บาเลนเซียขาดเยอะนะครับกองกลางอย่างเปเปลูนะครับที่มีการบาดเจ็บกองหลังอย่างเทลลี่คอนไลอาครับที่มีการบาดเจ็บโคเซ่กายาก็เจ็บนะครับและกองกลางอย่างฟานเปเรสก็เจ็บนะครับก็บาดเจ็บอยู่เยอะพอสมควรสำหรับบาเลนเซียในเกมนี้ครับส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริดครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับจะขาดตัวแบนอย่างวินิซิอุสจูเนียร์นะครับที่ติดโทษแบนแล้วก็กองหลังตัวเจ็บนะครับมิลิเตานะครับดานี่คาบาคาวแล้วก็ดาบิดอาราบ้าครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนอกนั้นกุนซืออันเชลอตติก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามนะครับในค่ำคืนนี้ครับแนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันครับผมอยากให้มองทางด้านของเรอัลมาดริดทีมเยือนนะครับผลงานบาเลนเซียย่ำแย่จริงครับเปลี่ยนโค้ชมาใหม่ผมคิดว่าก็ยังไม่พร้อมสำหรับในเกมนี้นะครับเรอัลมาดริดดีกว่าทุกอย่างครับตัวผู้เล่นศักยภาพทีมนะครับและอันดับตารางคะแนนและก็ต้องลุ้นแชมป์กับบาร์ซ่าด้วยนะครับวันนี้มีความมุ่งมั่นมากกว่านะครับถึงบาเลนเซียจะหนีตายก็จริงแต่วัดกันแล้วสู้กันไม่ได้ครับประตูแรกมาไวไหลลูกสองแน่สำหรับเรอัลมาดริดครับวันนี้เลือกเชียร์พวกเขาดีกว่านะครับ คู่ที่สามนะครับคู่สุดท้ายก็ข้ามฟากไปที่ฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกกันบ้างนะครับเป็นทางด้านของวิตโตเรียกิมาไลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนครับก่อนเกมวิตโตเรียกิมาไลอันดับที่หกของตารางครับส่วนลิสบอนอันดับที่หนึ่งของตารางครับคู่นี้คิกออฟกันเวลาตีสามสิบห้านาทีความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองลิสบอนบุกมาได้เปรียบอยู่นิดหน่อยครับแต่ต้องบังคับชนะเท่านั้นนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮครับประตูเดียวได้ครึ่งนะครับประตูที่สองได้เต็มๆนะครับสำหรับคู่นี้นะครับในการเจอกันนะครับสำหรับสปอร์ติ้งลิสบอนครับเคยเจอกันไม่หนล่าสุดครับเป็นบ้านลิสบอนครับลิสบอนเปิดบ้านเอาชนะวิตโตเรียกิมาไลสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างวิตโตเรียกิมาไลเจ้าบ้านนะครับห้านัดหลังพวกเขาชนะแค่เกมเดียวครับแต่เสมอถึงสี่เกมไม่แพ้ใครนะครับหนักไปทางเสมอส่วนลิสบอนครับเอาชนะคู่แข่งสองเกมเสมอสองแพ้หนึ่งเกมนะครับสำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมนะครับอย่างเจ้าบ้านนะครับวันนี้จะไม่มีผู้เล่นอย่างโควิดนะครับมาเลสโควิดนะครับเชซุสลามิเลสนะครับแล้วก็อาริเวล่านะครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามทั้งฝั่งของทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนครับวันนี้ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับกุนซือใหม่อย่างบอสเกตนะครับก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามเลยในค่ำคืนวันนี้ครับแนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันนะครับอยากให้มองทางด้านของเจ้าบ้านอย่างวิตโตเรียกิมมาไลครับผมคิดว่านะครับวันนี้ความได้เปรียบนะครับพวกเขาเล่นในบ้านด้วยและสังเกตนะครับถ้าเกิดนับจากสถิติในเกมในบ้านของวิตโตเรียกิมาไลไม่แพ้ใครมาแปดแมตช์แล้วนะครับถือว่าฟอร์มดีมากๆในบ้านของตัวเองครับผมว่าวันนี้สปอร์ติ้งลิสบอนได้เปรียบนะครับเรื่องตัวผู้เล่นนะครับแต่ผมมองแล้วการที่เข้ามาเป็นโค้ชใหม่นัดแรกทำได้ดีผมคิดว่านัดนี้น่าจะสะดุดนะครับสำหรับกุนซือใหม่ของสปอร์ติ้งลิสบอนผมคิดว่าวิตโตเรียกิมาไลเคี่ยวในบ้านนะครับอย่างน้อยพวกเขาจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยครับบางทีชนะได้เลยนะครับเลือกเชียร์ วิตโตเรียกิมาไลเจ้าบ้านนะครับวันนี้ปลอดภัยกว่าครับ สรุปสามทีมที่น่าเลือกเชียร์ในคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลนะครับเลือกเชียร์ทางด้านของเอซีมิลานนะครับเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็วิตโตเรียกิมาไลเป็นสามทีมที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วสำหรับหน้าช่องของผมบาสเทพบอลนะครับรับประกันครับทบต้นทบดอกอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้ครับสุดท้ายก็อย่าลืมครับฝากกันไว้เลยอยากได้มากกว่านี้อยากได้มากกว่าตัวหน้าช่องนี้ครับมีแนวทางตลอดกันทั้งวันทั้งคืนนะครับเปิดใจตามเข้ามาในครอบครัวครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับจิ้มเข้ามาเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับมั่นคงและปลอดภัยอันนี้รับประกันนะครับวันนี้ครับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ